ทุกหลายเด้ ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ทางช่องของเฮานะคะสิเป็นยิ้มแล้วรวยแตงโมพารวยนัชชาพาโชคเสยเอพารวยพร้อมกับน้องไอซ์พารวยกับเขียนปากแอใช่แล้วรวยนะคะค่ะมื้อนี้แม่ครูก็สิบอกบุญคือเก่านะคะมาบอก ให้ว่าหลังจากพิธีงานต่างๆของปู่วันที่เก้าธันวานะคะ
ครับผม
ฉลองครบรอบหอปู่ทุกปีวันที่เก้าธันวาแต่ว่าปีนี้เป็น
อืม
ว่าแม่นหกเจ็ดปีนะยิ้มเนาะ
เจ็ด ปีกว่าครับผม
แม่ครูว่าเป็นหกเจ็ดปีนี่ล่ะคือสิซื้อหกเจ็ดไว้ก็ดีเนาะ
<laughs> หกเจ็ด ปีติ
อืม
เออ
หอปู่ชีปะขาวเลขที่เก้าเก้าแปดนะคะแต่ว่าปู่เราก็เคยเว้าดอกว่า
ครับ
จัดอยู่ไสก็จัดอยู่บ้านเลขที่แม่ครูก็เอาตัวบ้านเลขที่จองเท่าใดเราว่าจั่งซี้
ครับผม
แต่ว่าอันนี้คือคำปู่เว้านะคะเพิ่นก็เว้าเป็นปัญหาให้เฮาให้หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้ค่ะบ่ได้
ครับ
ให้ว่าบ่ให้ได้ให้เฮางมงายอิหยังดอกแต่ว่าอันนี้มันเป็นพิธีกรรม
ครับ
ที่เฮาเคยเฮ็ดเนาะค่ะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ครับผม
แล้วก็คือ เฮาศรัทธาจั่งซี้ล่ะค่ะเฮาบูชาเพิ่นจั่งซี้ ค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเฮาเฮ็ดไปมันดีเฮาก็เฮ็ดเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะก็ได้พาลูกพาหลานได้เฮ็ดได้สร้างทางวัดวาอารามแม่ครูก็ได้ก็เป็นสะพานบุญให้ทุกๆคนเนาะค่ะทำงานให้ปู่ แล้วก็ทำงานเพื่อ ครอบครัวทุกคนเนาะค่ะปู่แล้วก็ ซอยทุกคนจั่งซี้ล่ะค่ะที่ได้มาร่วมงานนำหรือว่า ไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลจั่งซี้เพิ่นก็ถูกจั่งซี้แหม
ครับผม
มันก็เป็นการเสี่ยงโชคเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็หยิบจับไปจักเล็กจักน้อยแล้วสำหรับวันที่สิบห้านะคะวันที่สิบห้าเร็วๆนี้ค่ะ วันที่สิบห้า ธันวาสองห้าหกเจ็ดที่วัดป่าบ้านมืดนะคะแม่ครูสินำปัจจุปัจจัย
ครับ
ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างไปนำกันนะคะแม่ครูสิไปแห่ผู้ใดอยากร่วมนำก็เชิญได้นะคะวันที่สิบห้าสร้างมหาเจดีย์นะคะที่วัดป่าบ้านมืดนะคะหลายสิ่งหลายอย่างที่แม่ครูพาเฮ็ดพาสร้าง
ครับผม
ให้ว่าผู้ละคนก็มาบนบานศาลกล่าวอันนั้นอันนี้ก็คือความเชื่อของเพิ่น เพิ่นก็ได้ของเพิ่นเพิ่นก็มาเฮ็ดนะคะ
ครับผม
ว่างหันก็หกหนึ่งก็ได้หลายเติบนะคะ
ครับ
ให้ว่าได้สุผู้สุคนทั่วหน้าทั่วตาผู้บ่ทันได้ก็อย่าฟ้าวท้อถอยน้อยใจบางสิ่งบางอย่าง มันก็บ่ทันเกิดขึ้นกับเฮาเนาะค่ะ อาจจะได้งวดสิมานี่จังได๋ก็พินิจพิจารณาเบิ่งนะคะ
ครับ
บ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์พร้อมกับหอปู่เก้าเก้าแปดนะคะ
ปู่ชีปะขาวให้โชคมื้อนั้นตัวใดแม่ครู
อืม ให้ ปู่ชีพขาวเนาะค่ะเพิ่นเพิ่นเพิ่นออกเพิ่นออกปากเนาะค่ะ
ครับผม มื้อจัดงาน ครับผม
ห้าเจ็ดศูนย์กับหนึ่งเก้า
สาธุสาธุครับ
นะคะเขียนไว้เด้อค่ะบางเที่ยบางที่เพิ่นสิลืมอะนะ
ครับผม
เขียนไว้ว่าห้าเจ็ดศูนย์กับหนึ่งเก้าปู่ชีพขาวเพิ่นเว้า
ครับ ครับ
แต่ว่าหอเพิ่นก็อย่าลืมนะคะเก้าเก้าเจ็ด
เก้าเก้าโอ้
เก้าเก้าแปดนั่นแหละ
ครับผม
ค่ะหอปู่ชีพขาวหอปู่ตาเก้าเก้าเจ็ด เก้าเก้าแปดนะคะ
ครับ
นี่ล่ะหาลางเทื่อเฮาเฮ็ดบุญหาเฮาได้โชคได้หมานพอได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกันเนาะค่ะเพราะว่ามหาเจดีย์ก็สร้างเสร็จยากอยู่มันหลายอย่างนะคะ
ครับผม
ถึงองค์พญานาคสององค์พร้อมกับองครักษ์ข้างนอกอีกสี่องค์ข้างในอีกนะคะเป็นพระพุทธเจ้านะคะ
ครับผม
ให้ว่ากำลังเฮ็ดฐานนะคะก็รองบจากปู่คือเก่าค่ะก็คือขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นล่ะคันนั้นมันก็บ่แม่นราคาน้อยเนาะเฮาก็
ครับ ครับผม
ค่อยเฮ็ดไปแม่ครูมีน้อยก็เฮ็ดไปตามน้อยเนาะค่ะ
ครับ
สำหรับวันที่สิบห้าผู้ใดสิมาแห่มื้อวันที่สิบห้าธันวาพบพ้อกับสมจิตบ่อทองค่ะเพิ่นก็สิมาแห่นำเนาะค่ะ
โอ้มาแห่ผ้าป่านำ
ค่ะมาร่วมแห่แล้วก็สิมาถ่ายสิ่งเพลง
ครับผม อ๋อครับผม
เสียงแคนแทนใจเนาะค่ะเสียงแคนแทนใจ
อ๋อเฮ็ดมิวสิกอีก
ค่ะเฮ็ดมิวสิกเวอร์ชันสอง
ครับผม
ค่ะแม่ครูก็สิเฮ็ดเป็นละครเพลงนำเนาะค่ะ
<clears throat> ครับผม
ให้ เอฟ ซี ผู้เพิ่นติดตามเนาะค่ะได้ฟังเรื่อยๆเพลงแม่ครู
ครับผม
ขาดสิแม่นครูหรือตำนานรักนางนกกระจาบเนาะค่ะสิปล่อยเร็วๆนี้บ่เกินสองมื้อนะคะสองมื้อนี่ล่ะอาจารย์วุฒิเพิ่นก็สิเอามาให้แม่ครูเบิ่งก่อนว่าผ่านบ่มื้อนี้
อืม ครับผม อืม
สำหรับมื้อนี้อาจารย์วุฒิเพิ่นกำลังสิเดินทางมา
ครับผม
คันว่าผ่านเพิ่นอาจจะให้ปล่อยมื้อแลงก็เป็นไปได้
ครับ
อันนี้แม่ครูก็รอเบิ่งก่อนเนาะค่ะคันบ่ผ่านก็ต้องไปแก้ไขใหม่
ครับ เพราะว่าคุณพ่อสมจิตเป็นคนละเอียด
ค่ะ แม่น
ครับ ก็ต้องให้เพิ่น
ค่ะเพราะว่าก็อยากให้ผลงานเราออกมาดีเนาะค่ะ
ครับผม
แล้วผู้ใดได้เบิ่งได้ชมแล้วก็อยากให้เพิ่นเออมันสมจริงจังซี้น่ะค่ะ
<clears throat> ครับ
ตัวละครเราก็แสดงเต็มที่นะคะเป็นทหารมีฮอดทหารเด้ค่ะ
ครับ ครับผม
ทหารในวัง
ค่ะ
พบพ้อกับยิ้มเด้อค่ะ
ครับผม <chuckles>
ค่ะสิแม่นครู
ครับ <chuckles>
<laughs> เป็นหัวหน้าหมู่แม่นว่าทั้งนางสนม
ครับ <chuckles>
ค่ะให้ว่าถ่ายทำอยู่วัดพระธาตุบางพวนนะคะ
ครับผม
ทีมงานเราพร้อมใจกันใช้บุคลากรหลาย
ครับ
พร้อมกับอาจารย์สมจิตบ่อทองแม่ครูหอมหวนเทพรุ่งเรืองนะคะร้องคู่กันนะคะค่ะสิแม่นครูหรือว่าตำนานรักนางนกกระจาบก็ว่าได้นะคะ
ครับ ครับผม แม่ครูแต่งเองบ่ครับเพลง
นี่ล่ะ เพลงนี้แม่ครูแต่งเองค่ะมันมันขึ้นมาเลยก็อาจจะแม่นปู่นั่นล่ะ
ครับผม ครับผม
ปู่เพิ่นอยากให้แม่ครูแต่งเพลงนี้ขึ้นมามันเป็นตำนานรักอมตะจังซี้น่ะค่ะ
ครับ โอ้
เออเกี่ยวโยงกับ
เมื่อคืนก็ไปโชว์อยู่ไอ้
เออ
ไอ้โชว์อยู่งานทุ่มเนาะครับเนาะ
มาแล้วอาจารย์วุฒิ
ครับ
เออไปเมื่อคืนก็ไปโชว์อยู่ลานลานอิหยังก่อน
ลานวัฒนธรรมไทยบ่ครับ
เออลานวัฒนธรรมอยู่
ครับผม
ทุ่งศรีเมืองนะคะเพิ่นบ่รู้จักปีหน้าเพิ่นว่าสิให้ขึ้นเวทีใหญ่
ส่งสิ เวทีใหญ่ครับ เวทีกลาง
แม่น <coughs> เวทีกลางเวทีใหญ่ค่ะเพราะเพราะว่า
ครับ
เอฟ ซี เพิ่นก็โอ้ไปพ้อกันอยู่งานทุ่งเพิ่นดีใจว่าซั่นนะคะ
ครับไปโชว์เทื่อเดียวขึ้นเวทีกลางเลยครับจองตั๋วเลย
เออเพิ่น <coughs> เพิ่นถามว่าแม่ครูตอนนั้นนะซั่นจำได้ผู้ลางคนเพิ่นจำได้แม่ครู
ครับ <chuckles> ครับผม ครับ
จำเพิ่นบ่ได้พร้อมกับอาจารย์สมจิตบ่อทองเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะหลายผลงานเพลงแม่ครูขอฝากไว้เด้อค่ะเด้ออันติดตามเบิ่งนะคะทางทาง
ครับ
YouTube ของแม่ครูนั่นล่ะค่ะก็สิมีก่อนใหม่ล่าสุดนะคะเดี๋ยวนี้ขาดสิแม่นครูสิปล่อยเร็วๆนี้
ครับผม
แล้วก็ต่อต่อไปก็เสียงแคนแทนใจเวอร์ชันแรกร้องคู่กับพี่นิดสาธิตทองจันทร์เวอร์ชันสองอาจารย์สมจิตบ่อทองเนาะค่ะ
ครับผม
ลองฟังเบิ่งเนาะค่ะมีสองเวอร์ชัน
ครับ
แล้วก็เพลงที่เพิ่งปล่อยออกไป
ก็ อดีตรัก
อดีตรักกุหลาบแดงค่ะก็มีผลตอบรับดีอยู่เนาะค่ะก็ค่อยๆฟังไปเรื่อยๆนะคะ
ครับผม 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 ครับ
เดี๋ยวก็สิ้นหูหัดร้องดีบ่ดีบ่แน่เด้อค่ะเด้อแม่ครูอาจจะมีการประกวดนะคะประกวดมีรางวัลพร้อมเด้
ครับผม อ๋อ ครับผม
มีรางวัลพร้อมแม่ครูก็เคยเฮ็ดอยู่เนาะแต่ว่าก็เบิ่งก่อนวันที่หกมกราคมวันเกิดแม่ครู
ครับ ถ้าถ้าแม่ครูได้โชคเนาะครับเนาะ อาครับ
ค่ะ วันเกิดแม่ครูวันที่หกมกราคมปีใหม่นะคะ
ครับอ่า แม่ครูอาจ ถ้าแม่ครูได้โชคอาจสิจัด อ่าประกวดนะ
เออ บ่แน่บ่แน่เอาเอาวันที่เหมาะสม
อะไรนะครับ ครับผม
แล้วก็ปู่เพิ่นให้โชคซะก่อน
ครับผม
เพิ่นให้โชคให้ลาภแม่ครูอาจจะเฮ็ดแนวสมนาคุณยกสลากพร้อมนะคะ
ครับผม ครับ ต้อนรับปีใหม่เนาะครับเนาะ
บอก เออต้อนรับปีใหม่แล้วก็แฟลชได้
ครับ
แล้วก็แฟลชได้แล้วก็อาจารย์สมจิตเพิ่นก็สิมาคือเก่า
ครับผม
แล้วก็สิประกวดร้องเพลงครูเพิ่นน่ะค่ะสิแม่นค้รู
โอ โอ้ครับ
ท่องไว้เด้อค่ะสิแม่นครูเดี๋ยวปล่อยเร็วๆเนี่ย
<chuckles> ครับ โอ้ ร้องนำยากอยู่ครับ
<laughs> ลองเบิ่งลองเบิ่งว่ามันยากง่ายส่ำใด
<chuckles> ครับผม
ลองคู่กับแม่ครูรอรอติดตามเด้อค่ะเพลงนี้ล่ะเดี๋ยวแม่ครูสิประกวดผู้ใดร้องได้ร้องคือร้องเหมือนนะคะมีรางวัลให้แล้วก็สิเขียนชื่อนำสิแจกเสื้อพร้อมผู้ใดมาประกวดนะค่ะสิแม่นครูเดี๋ยวแม่ครูสิสั่งเขาพิมพ์ไว้นะคะ
<chuckles> ครับ ครับ ครับผมอื ม ครับผม
จะรอติดตามเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะแม่ครูบอกบุญวันที่สิบห้าเร็วๆนี้เด้อค่ะแจกปลาร้าพร้อมนะคะปลาร้า เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นร่วมทำบุญนำนะคะสนับสนุน <laughs> ของปู่ตาปลาร้าแม่ครูหอมหวนนะคะ
ครับผม
มีแก้วบองสามรสผู้ใดอยากได้กระทักมาทั้งยิ้มได้แตงโมได้ส่งได้นะคะราคาส่งก็มีก็มีนะคะ
ครับผม ครับและ ก็ขอบคุณขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่อ่า
ค่ะ
นำปลาร้าแม่ครูไปเฮ็ดโรงทานครับผม
แม่น แม่ครูขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อสำหรับ
ครับผม
เอฟ ซี เพิ่นใจบุญเนาะค่ะเพิ่นสนับเพิ่นอุดหนุนบ่แม่นสนับสนุนเอออุดหนุนปลาร้าแม่ครู
ครับ อุดหนุนครับ ครับผม
แจกนะคะตั้งว่า
ครับ
สามร้อย สี่ร้อยนะคะสามร้อยสี่ร้อยขวดจังซี่นะคะ
ครับผม ครับ
เดี๋ยววันวันที่สิบห้าแม่ครูไปแจกอีกนะคะ
ครับผม
ค่ะแม่ครูขออวยพรนะคะให้ เอฟ ซี สุผู้สุคนทั่วโลกที่กำลังติดตามอยู่นะคะคิดดีทำดีบารมีเกิด
ครับผม ครับผม
ใครขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาเด้อค่ะเด้อสาธุค่ะ
สาธุสาธุครับ
ปริญญา
เดี๋ยวแม่เดี๋ยว
เออรับรับแขกอีก